สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่เหมียว
สวัสดีค่ะน้องพัตเตอร์
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับแล้วก็พี่มะเหมี่ยวที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสอง
ค่ะ
Kitsadagoodcar นะครับผมวันนี้ผมมีไฮไลท์เด็ดเลยเป็นรถ
ค่ะ ค่ะพิเศษ
เขาเรียกว่าอะไรเป็น crossover SUV
ค่ะ
ขนาดแบบว่าเป็นดีเซลขับ 4นะครับผมทั้ง
อืมอือหือ
2 รุ่นนะครับนั่นก็คือแบรนด์
ค่ะ
Mazda นั่นเองด้านหลังพัตเตอร์
ถูกต้องตัว Mazda ตัวแบรนด์
ใช่
รุ่นตัว CX อ่ะฮะ
CX-5 แล้วก็เป็น
ทั้ง CX-3 นะคะเดี๋ยวเราจะไปคันไหนกันก่อน
CX-3 นะครับผมเป็น เราไปตัวชูโรงของเราเลยดีกว่านะลูกค้าอาจจะกำลังมองหากันเยอะนะครับ
ได้เลย ใช่ CX-5
เป็นรถ CX-5 นะลูกค้ารู้หรือเปล่าว่าคันเนี้ยครับผมเป็นรุ่นที่คนหาเยอะที่สุดเลยพี่เหมียว
จริงเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ถูกต้อง เพราะว่าเป็นรุ่นดีเซลที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับผมเป็นรถ
อื มค่ะ
SUV ดีเซลนะครับผมเครื่อง 2.2 ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับและตัวท็อปด้วยและเป็นขับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
4 ด้วย
ถูกต้องได้หมด
นั่นก็คือ Mazda CX-5 นะครับผมเป็นตัว
ค่ะ เครื่อง
ดีเซลนะเป็นตัว XDL ท็อปสุดเลย
ค่ะ ค่ะ ตัว CX-5 นะคะสำหรับ Mazda ตัวนี้เครื่อง 2.2 นะคะตัวท็อปสุด Auto 4 ใช่แล้ว
ครับ ถูกต้อง เรามารีวิวกับด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะครับผมไฟหน้าออกแบบมาเป็นไฟแบบหลอดเขาเรียกว่าอะไรโครมแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมแต่หลอดเป็นฮาโลเจนนะตัวนี้นะครับผมไฟหน้าสวยงามมากๆเป็นไบซีนอนนะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีด้วยกันนะครับผม4จุดนะครับนั่นก็คือด้านนี้แล้วก็มีด้านนี้ด้วยตัวท็อปจะมีนะครับผมเห็นไหมเขาจะซ่อนอยู่ในกระจังหน้าตรงรังผึ้ง
ค่ะ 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 อือหือ
ด้านหน้านะครับ
เนี่ยซูม 1 จุดนะคะ แล้วก็ 2 จุดตัวนี้ เห็นไหมคะ
คันนี้เป็นรถออกห้างมือเดียวป้ายแดงเลยก็คือท็อปที่สุดนะครับผมท็อปสุดเลยนะพาไปดูด้านข้างกันบ้างเขาออกแบบมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้นสายลวดลายเขาจะแสดงให้เห็นถึงความสปอร์ตอยู่แล้วก็คือมีมัดกล้ามถูกไหมพี่เหมียวเวลาเรามองเนี่ยเอาอาจจะมองภายนอกเนี่ยเราเทียบได้หลายรุ่น
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่ อืม ค่ะ
เราเทียบก่อนเลยนะครับอย่างแบรนด์หลักอย่างเช่น CRV หรือแม้แต่นิสสันนะครับผมก็เป็น
อืม ค่ะ
X-Trail นะครับแต่ตัวเนี้ยข้อดีของเขามันไม่ได้มาแค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวครับท่านผู้ชมมันมาพร้อมกับลวดลายที่
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ภายนอกและภายในที่สปอร์ตกว่ารุ่นอื่นๆตัวที่เป็นโฉม
ค่ะ
Skyactiv ขึ้นมาเนี่ยอัตราการกินน้ำมันของเขาโอ้โหแบบประหยัดมากๆอ่ะ
อือหือ
ไม่คิดว่าดีเซลจะทำได้ขนาดนี้นะครับผมอ่ะมาดูในส่วนล้อ
ค่ะ อ่ะ ชอบดูล้อสีสวยมากเลย อันนี้ล้อจะเป็นสไตล์พวกเหมือนรถยุโรปหลายก้านมากเนอะดูดิ
ถูก
เพราะว่าถ้าจะเป็นตัวเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นแค่ไม่กี่ก้านเป็นสี่ซี่ เวลารถล้อหมุนเนี่ยลงถนนเนี่ยมันจะแบบ
ดูดี
ดูดีนะคะ ดูหรูดูสปอร์ตนะ
ครับ
มันจะเป็นริ้วริ้วริ้วเลยนะคะ
ใช่ มารีวิวกันต่อนะครับกับเจ้าคันนี้ด้านข้างเนี่ยรอบคันเลยนะครับเขาจะมีชุดแต่งด้าน
เชิญค่ะ ค่ะ
ข้างนะที่เป็นสีดำสนิท
อืม
นะครับตรงโป่งล้อเนี่ยเขาจะเป็นสีดำสนิทตั้งแต่ด้านหน้าเลยรอบคัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะมีหมด
ใช่ทั้งสเกิร์ตด้านข้างนี่เหมือนกันนะคะมันจะเป็น
ครับ
ตัว
เหมือนพลาสติก
ตัด
ABS นะ
ใช่เนี่ยค่ะไฟด้านข้างดูดิอันเนี้ยทำมาแบบใหม่ล้ำมาก
ก็ จะมีหมด ก็ดีนะไฟเลี้ยวอยู่นี้ข้อดีของเขาคือแบบว่าเวลาคนมองจากด้านข้างไง
อืมค่ะ ค่ะ จะเห็นชัด
จะเห็นเลย
อืม
นะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้ว
นะคะ ถูกต้อง
นะครับ มาดูถึงด้านข้างกันบ้าง
ค่ะ
ไล่มาเลยด้านหลังนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดก็จะเป็นสีเดียวกัน อันนี้เหมือนกันคล้ายๆ keyless go นะคะ keyless นะคะ
กิเลส ใช่
ก็คือกุญแจคุณก็พกไว้ในกระเป๋าไม่ต้องถือ
ไม่ต้องหยิบขึ้นมาเราไม่ต้องห่ยิบขึ้นมาแบบเปิดปิด
ใช ใช่ค่ะก็คือเปิดปิดได้เลยกดจากปุ่มนะคะ อันนี้ตัวดีเซล โอ้โห คุ้มจริงๆ ดูเซ็นเซอร์
นี่เลยโอ้โห
รอบคันข้างหลังมันจะโฉบเฉี่ยวเนอะ
นี่เลยนะครับ
แน่นมากอะค่ะ
ไฟท้ายนะครับผมมาด้วยกับตัวเป็นวงกลมนะครับสวยกว่าคือจริงๆตัวนี้ก็คือดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบมาต่างจากรุ่นเก่านิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าพวกกระจังหน้าพวกไฟท้ายอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับมาพร้อมกับโลโก้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CX-5 นะครับผมเป็น AWD นั่นก็คือสัญลักษณ์ของตัวท็อปสุดและเป็นตัวขับ
ค่ะ
4 คนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับระบบ Skyactiv Technology ของ Mazda เนี่ยคืออะไรนะครับผมมันเป็นระบบที่เขาใส่มาในเครื่องยนต์
ค่ะ อือหือ
นะครับผมถ้าให้อธิบายก็คงไม่หมดนะมันเป็นถึงกระบอกสูบ รวมถึงแบบโอ้แรงลึกมากแรงอัดอากาศนะครับผมแต่รู้ไว้ว่า
โอ้โหลึก ลึกมาก ใช่ อืม
Mazda ที่มีระบบ Skyactiv Technology เนี่ยประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับในซีรีส์เดียวกันในปีเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะใช่
จำไว้แค่นี้พอนะครับพี่เหมียวคันนี้ลูกค้าผ่อนประมาณเท่าไหร่
อืมค่ะ คันนี้คุณผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆใช่ค่ะ
หมื่น ต้นๆครับผมถูกต้อง
ประมาณ11,000 12,000เท่านั้นเอง เนอะประมาณ11,000 12,000เท่านั้นเองนะคะ อันนี้คุยในลักษณะที่คุณใช้เงินออกรถ0 บาทฟรีดาวน์
ในศูนย์คือแบบไม่ใช้เงินออกรถเลยคุณจะผ่อนอ่ยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะฮะ
นะคะ ใช อือหือแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากผ่อนถูก คุณสามารถที่จะเพิ่มเงินดาวน์ได้
ครับผมจริงๆตัวนี้มันเป็น4ที่นั่งนะหลายคนอาจจะงงนึกว่าเป็น7ที่นั่งหรือเปล่าเป็น4นะครับผมแต่ว่าก็คือเป็นคันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับอ่ะพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า
อือหือ ค่ะ ใช่ มา พอเปิดมาข้างในนี่สวย เบาะดำตะเข็บแดงเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมด้านในนะครับผมที่เห็นมาอย่างแรกเลยนะอ่ะ
อืม โอ้โหดูเครื่องเสียง เปิดเครื่องเสียงมาก็โอ้โหอลังมากแล้วนะคะสำหรับเครื่องเสียงนี้
แค่เห็นโลโก้เครื่องเสียง ตัวนี้จะมีแค่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับเครื่องเสียง
อือหือ
Bose จะมีแค่ตัวท็อปลำโพงทั้งหมด9ตัวนะครับผมมาพร้อมแอมนะและระบบDolby
ค่ะเห็นไหม อ่า
Surround นั่นก็คือลำโพงเขาจะติดตั้งไว้ทั่วทั้งคันในส่วนของเบาะนะครับเบาะเขาจะออกแบบมาให้เหมือนแบบเบาะรถแข่งนั่นคือเหมือนเป็น bucket seat
อืม
เขาจะมีแบบ
หุ้มด้านข้าง
ด้านข้างที่มันเป็นแบบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถามว่ามันก็นั่ง
อือหือ อือหือ
นั่งค่อนข้างสบายนะรับกับสรีระเราอยู่แล้วเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่พัตเตอร์เชียร์ลูกค้าหลายๆท่านมากๆนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาถามเนี่ยพี่เหมียว
ค่ะ อืม
พัตเตอร์ก็จะบอกว่าสมมติลูกค้าเข้ามาเลยที่โชว์รูมเราไม่รู้จะเอารถรุ่นอะไรพัตเตอร์แนะนำเลย
ค่ะ อืม
Mazda นะครับทำไมถึงแนะนำ Mazda ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน
อืม
หรือดีเซลนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือแนว
ค่ะ
SUV แบบนี้นะครับผม Mazda เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นเลยที่ เทคโนโลยี Skyactiv เนี่ยเขาแบบประหยัดน้ำมันมากๆเครื่องเงียบ
ใช
นะครับผม่ ตัวนี้คนถามว่าเครื่อง 2.2 เนี่ยเทอร์โบหรือเปล่าตัวนี้เป็น 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับ
ป่านนั้นไปดู option พวกภายในเป็นไงบ้างเห็นบอกว่ามีตัวอะไรนะที่
นี่
ไออะไรนะ
iStop
i-Stop ระบบเป็นยังไงนะพัตเตอร์
ใช่ iStop ระบบ iStop เนี่ยจะคล้ายๆของBMW
เออ
หรือว่าตัว Mercedes-Benz หรือเป็นรถใน
พวกรถยุโรป
เขาเรียกว่ารถยุโรปหรือรถซีรีส์สูงๆเขาจะมีมาให้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อืม
คือเวลาเรา ติดไฟแดง
ค่ะ
นะครับติดไฟแดงเครื่องมันจะดับเลย
อืม
นะครับผมแต่แอร์ยังติดอยู่นะแต่หมายถึงเครื่องยนต์ไม่ทำงานแต่พอเรา
อืม ก็คือเครื่องยนต์ไม่ทำงานเลย
ใช่แต่
แต่แอร์ทุกอย่างติดปกติเครื่องเสียงติดปกติ
แอร์ยังติดอยู่ ระบบนี้มันทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมแต่เท่าที่ลองทดสอบมาประหยัดน้ำมันมากขึ้นได้ประมาณ
ค่ะ
10-20% นะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะสร้างความรำคาญให้คนแล้วแต่ลูกค้านะครับว่าใครอยากใช้ก็ได้
โอ้โห ค่ะ แต่ส่วนมากลูกค้าชอบอยู่แล้วเพราะมันประหยัดน้ำมันเนอะ
ถูกต้องครับผมใครอยากแบบประหยัดน้ำมันก็กดโหมดนี้ได้เลยตัวนี้มีมาแล้ว
อือฮะ ค่ะชั่วโมงนี้ใช่เอาตัวนี้ไปจะคุ้มกว่า
นะครับ คันเนี้ยคือเราเข้าเกียร์ปุ๊บเนี่ย AWD เนี่ยมันจะคล้ายๆของอย่าง Chevrolet Captiva นะครับผมหรือว่าตัวอื่นๆในใกล้เคียงเนี่ยหรือว่าตัว CRV เนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับผมเพราะว่าอัตราการกินน้ำมันของเขาระบบต่างๆเครื่องยนต์
อืม อืม
กล่องECU นะครับผมเขาฉลาดมากขึ้นนะเพราะว่าเป็นรถปีใหม่นะครับผมมันไม่จำเป็นต้องคือเวลาเราขับปกติของเราเนี่ยมันก็ขับ4นั่นแหละแต่ว่ามัน
ค่ะ อืม อือหือ
ใช้การทดเกียร์อัตราการกินน้ำมันที่น้อยลงนะครับผมื
อ ม
ข้อดีของเขาคือตรงเนี้ยมันออกมาเห็นไหม
อืม ค่ะ
มันนั่งอ่ะมันเหมือนมันมีที่รองน่องไง
อืมรองรับ ค่ะรองน่องใช่และการข้างหลังเนี่ยเวลาคนที่ซื้อรถไปบางทีปวดไงเบาะมันไม่รับกับช่วงข้างหลังมันมียี่ห้อหนึ่งเหมือนกันแต่เราไม่ขอเอ่ยดีกว่านั่งไปเท่าไหร่ก็เมื่อยมันทำให้เราปวดหลังมากๆอันนี้สำคัญ
มันเลยไม่เมื่อย นะครับ อันนี้คือแบบกำลังพอดีนะไม่ได้แบบ
อืมอันนี้สำคัญ
นุ่มจนเกินหรือว่าไม่ได้แข็งไป
ค่ะเพราะบางคน ซื้อรถเนี่ยเขาจะเน้นแค่เบาะเลยว่าเฮ้ยรองรับไหมกับช่วงหลังช่วงกระดูกเขาข้างหลังบางทีนั่งไปเนี่ยมันนั่งเท่าไหร่มันก็ปวดอันเนี้ยสำคัญเพราะการขับรถเนี่ยมันต้องใช้จริงๆเอออันเนี้ยพอลูกค้าบอกว่าที่สำคัญลูกค้าบอกว่าเบาะของ
นี่กำลังดี
Mazda ดีมาก
มาดูด้านข้างกันตรงนี้เราก็
อ่ะ ด้านใน
เสียบ USB หรือว่าชาร์จแบตตรงนี้ได้เลย นะครับอันนี้ตัวเนี้ยคือเป็นตัวซ่อนนะแต่จริงๆ
จ้ะ ไม่เป็นไรอันนี้ตากล้องจะไม่เห็นนะเตอร์
มันมีนี่อีก อ๋อไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เป็นไร
มันมี2รูนะอันนี้จริงๆเรา
ค่ะ USB กับ AUX ข้างในนี้แล้วก็ที่ชาร์จเหมือนแบบเบตเตอร์เลตแต่ที่ชาร์จเหมือนชาร์จดูดบุหรี่อะไรพวกนี้แต่คือเราสามารถไปชาร์จเสียบอะไรก็ได้ข้างหลังกว้างโอ่งโถงมากนะคะตัวนี้สำหรับอย่างที่บอกอะค่ะที่ present ไปเรื่องเบาะนะคะการนั่งของเบาะเนี่ยค่ะก็ รองรับกับสันหลังมากสบายนั่งไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ และช่วงระหว่างน่องตรงนี้ก็สามารถที่จะรองรับพอสมควร เพราะบางทีเนี่ยข้างหลังเนี่ยเบาะนั่งมันจะไม่เต็มก้นไม่เต็มใต้ข้อพับขนาดนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเอาตัวนี้ไปบอกตรงยังไงก็คุ้ม เพราะราคาแค่ 599,000 บาท คุณได้ปี 2016 และคุณก็ได้ตัวนี้จะเป็นตัวดีเซลเครื่อง 2.2 ท็อปสุดแน่นอนค่ะตัวนี้ ออปชั่นมากมายนะคะสำหรับ Mazda มันก็เหมือนเป็นคุณได้รถเป็นเบนซ์ญี่ปุ่นไปเท่านั้นเองเนาะเพราะว่า
จริงๆเนี่ยตรงเนี้ย มันสามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะพี่เหมียวคือเราพับแล้วแบบจริงๆจริงๆตรงนี้มันกว้างมากเลยนะเราสามารถนั่งจริงๆมานั่งกินข้าวหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันให้ จริงเหมือนเก็บของ
อือหือ
เรียกว่าเก็บของนะครับถุงกงถุงก๊อฟอะไรเงี้ยเก็บได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราสามารถพับเบาะตรงนี้ออกเข้าไปได้
อืม อืม
ใช่
ใช่
มันพับเบาะพับอะไรอย่างนี้ไปได้เลยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
นี่เห็นไหมเวลาไปต่างจังหวัดเรานะคะบางทีเอาผ้าปูนอนก็ได้หรือว่าปิกนิกข้างหลังก็ได้เห็นป่ะนั่งทานนู่นนี่นั่นปิกนิกเอาของวางเพราะว่าพื้นมันสามารถที่จะวางเรียบไปได้เลยแถวนี้วางที่มะเหมี่ยวนั่งตรงนี้คือคุณสามารถที่จะวางเรียบไปได้เลยไปนั่งชายทะเลก็ได้เอาผ้าปูข้างหลังนั่งชิลนั่งดื่มนั่งกินรับลมเนาะ
นี่พับได้ ได้นะ อืม นอนได้เลยแหละ
ชิลชิลเลย
นอนได้เลยนะ
อือหือ
ใครอยากได้คันเล็กลงมาหน่อยนะครับผมกับ Mazda CX-3 นะครับตัวนี้จะเป็นเบนซินครับพี่เหมียว
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงเลยนะคะสีแดงเอ้ยใช่ไหมที่เมื่อกี้พี่บอกว่ากระจังหน้าเปลี่ยนราคาคันนี้อยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นคุณได้ปี
ครับ 9,000 บาท ครับผม
2018
ก็ปีใหม่ๆไปเลย
ใหม่มาก
เอาใหม่แบบใหม่ๆไปเลย
ถูกต้อง
บอกเลยนะครับคันนี้ไร้ที่ติเลยนะครับผมไฟหน้ากระจังหน้าแบบใหม่นะครับ
<coughs> ค่ะ ใช่แล้ว
มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับจะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นตัวนี้นะครับผมไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่ถามว่ามาด้วยกับเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
Skyactiv เหมือนกันหรือเปล่ามาด้วยเหมือนกัน
ยังไงอะ
ก็เป็นเทคโนโลยี Skyactiv คือของ Mazda เนี่ยตั้งแต่ตัวปี 15 ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีนี้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันประหยัดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไฟหน้าคือต้องบอกได้เลยว่าเท่มากๆตัวนี้
อือหือ
นะ มาซูมให้ดูไฟหน้าจุดเด่นเขาเลย
อ่ะ นะคะสำหรับ
นะครับ
CX-3 คันนี้นะคะ
สวยงามมากๆเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับผม
เป็นไง5 ประตู ค่ะ
แต่ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนะ จะมีมากับ daytime running light แล้วนะครับผม
ค่ะ เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะปี 2018 รถมือเดียวเหมือนกันออกห้างป้ายแดงมาเลยโอ้โหอยากโชว์แม็กเหมือนกันนะคะคนละสไตล์
ครับผม เห็นไหมตัวอย่างรถปีใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่กับตัวโคมข้างบนแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ แต่ด้านข้างกระจกก็ยังมีเหมือนเดิม
อันนี้ใช่มาเตอร์
ใช่ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวจะออกด้านข้างข้างล่าง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ก็ดูเท่
ใช่ และได้สีด้วย
แปลกตา
อันนี้ก็จะได้สีส่วนมากคุณผู้หญิงหรือคนผู้ชายที่ถูกโฉลกนะคะก็
ก็สีแดง
จะเน้นสีแดงนะคะ คุณได้ทั้งออปชั่น เดี๋ยวโอ้โห มองเข้าไปนี่ออปชั่นตกใจอ่ะ
โอ้โห ตัวนี้คือ
เออ แล้วได้ปีใช่ขยับออกมาอีกนิดนึงแล้วแต่
ออปชั่นเต็มปีมันใหม่
เพราะว่าจริงๆว่าเรามาไลฟ์ให้คุณลูกค้าดูเนี่ย มันแล้วแต่ลูกค้าใช่บางทีลูกค้าชอบแบบไหนขึ้นอยู่กับคุณลูกค้า
เป็นทางเลือก ใช่ครับเป็นทางเลือก
ลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
นะคะเดี๋ยวซูมเข้าไปที่แม็กหน่อยอยากโชว์
โอ้โห
อันนี้มันจะเป็นแม็กลมควันปะ
ใช่ มันเป็นสีเทาๆ
นะคะออกสีเทาๆค่ะ สวยๆค่ะนะคะ
อันนี้มาจากศูนย์นะ ทุกอย่างคือคันนี้เดิมๆมาจากศูนย์เลย
ทุกอย่างมาศูนย์ไม่มีการแปลงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ
สีนี้ก็คือสีที่โฆษณาเลยนะพี่เหมียว
ค่ะ
สีแดง
โฆษณาเวลา ที่เขา
ตอนป้ายแดง
ใช่ป้ายแดงเวลาเขาออกตัวเนี่ยค่ะ
จะเป็นสีนี้เลย
เขาจะเอาตัวสีนี้โชว์เลยนะคะ เพราะว่าสีมันสดจริงๆ
ถูกต้อง ด้านล่างนะครับผมมา
ตัดด้วยสีไอเนี้ยตัวอันนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะคะตัดด้วยโครเมียมดำแดงนะคะ
ครับ
มันจะโฉบเฉี่ยวนิดนึง ออกแนวสปอร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อ
ครับ
นะคะ ซุ้มล้อเหมือนกันจะเป็นตัวพลาสติก
ครับ ABS
นะคะ ตัด สีตัดด้วยสีดำแดงนะคะคันนี้
ก็ตัวนี้นะครับ Mazda เขาออกแบบมาให้ซุ้มล้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยโป่งออกมาอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
เพื่อ
ค่ะ
เพิ่มลวดลายนะครับของตัวรถนะ ให้ดูมีมิติดูมีมัดกล้ามมากขึ้นทำให้ดูแบบสปอร์ตดูหรูมากขึ้น
ค่ะ อืม นะโอ้โหหรูหราคนละสไตล์กับตัวนั้นนะ
คนละแบบนะครับ
คนละแบบคนละสไตล์ดูด้านข้างสินะคะ อันนี้จะบุไปด้วยคล้ายๆอะไรนะกำมะหยี่เขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นอะ
หนังอาคันทาร่า
อาคันทาร่า แล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงตรงที่จับ
ใช่ อันเนี้ย
น่ะ เห็นไหมมือประตู
ตัว CX-3 เนี่ย
เห็นไหมแผงประตู
ให้ความแบบสปอร์ตไปเลย
สปอร์ตคือใช้คำว่าสปอร์ตได้เลย
สปอร์ตไปเลย ใช่ สปอร์ตไปเลยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมตัดกันเลย เพราะว่าจริงๆใช้พวก Alcantara เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในพวก GTR
ใช่ อยู่ในรถสปอร์ต
ใช
อยู่ในแบบว่ารถแพงๆนะครับ
่ ใช่อยู่ในแดงดำเลยนะคะ
จะมี
เนี่ยดู ขอซูมเข้าไปที่คอนโซลหน้านิดนึง จะไม่เหมือนพวกตัวอื่นคอนโซลหน้าบอกได้เลยว่าจะเป็นเหมือนเบนซ์เลยนะคะตัวนี้
เบนซ์เลยแหละ
GL อะไรนะ GLA พวก
GLA GLC
ใช่ GLC 250 ดูคอนโซลหน้าเขาใช้ตัวเดียวกัน
นะ ก็ Mazda เนี่ยพอขึ้นปีใหม่ขึ้นมานะครับ เลือกใช้วัสดุที่เอามาใช้ใน Product Material ต่างๆนะครับผมค่อนข้างดีนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลนะครับผมมันก็ให้ออกแบบถึงจะเป็นพลาสติก ABS
ค่ะ อื ม
ถึงมันจะเป็นพลาสติกเนี่ย แต่เขาก็ให้ลวดลายที่เป็นลายเหมือนหนังมา
ค่ะ
ถูกไหมมันไม่ใช่ลายเรียบๆ
ค่ะ ใช่แต่อันนี้จะเป็นหนังเห็นปะเรียบ
แต่ข้างล่างเนี้ยเป็นหนั
อืม
งจริง ๆ นะครับผมเย็บด้วยด้ายแดง
ค่ะ
นะ ช่องแอร์ก็คือทำเป็นแบบใบพัดเครื่องบินครับผมตัวนี้ก็มีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ
อืม คือเหมือนเรานั่งอยู่ในเบนซ์จริงๆนะ ถ้าไม่ออกไปแล้วไม่เห็นป้ายมาด้า
นี่ ก็เหมือนรถยุโรปอีกนั่นแหละที่เรามี
เออ <laughs> อันนี้จริง
ตัว controller ตรงนี้
เห็นไหมบอกแล้วว่า Kitsadagoodcar เนี่ยค่ะ เวลาเขาจะคัดรถเข้ามาเนี่ยค่ะเขาจะเลือกพวกออปชั่น
เนี่ย เราปรับได้
พวกความหรูหราแต่รถต้องแข็งต้องทน เข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์จะได้รถดีๆออกไปแน่นอนค่ะ
เห็นไหม ตัวนี้ก็คือจะมีโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตนะเรามาเรื่องปรับตรงนี้ได้นะครับเกียร์ก็เป็นแบบใหม่นะครับเกียร์จะเป็นแบบใหม่แล้วจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมเขาจะให้ความแบบสปอร์ตมากขึ้น
ค่ะ
นี่ก็คือเราเลื่อนลงอย่างเดียวเลยเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอย่างเดียว
แล้วก็คันนี้ผ่อนอยู่แค่เท่าไหร่เองเท่ากันเนอะประมาณ11,000 12,000นะคะอันนี้ที่เราคำนวณให้ก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถจะเป็นฟรีดาวน์
คันนี้อยู่ประมาณ 12,000 12,000 กว่าๆนะครับ ฟรีดาวน์เพราะว่ารถพวกนี้ปีใหม่จะได้เต็ม
ถ้า ใช่ค่ะจัดได้เต็มเลยถ้าคุณลูกค้าอยากเอ้ยผ่อนน้อยๆคุณก็เพิ่มดาวน์50,000 100,000แล้วแต่คุณลูกค้าจะถนัด
แต่บอกลูกค้าไว้เลยนะครับถ้าจะดาวให้เห็นผลอันนี้แจ้งลูกค้านิดนึงนะครับผมเอาแบบ
อืม อืม
60,000 70,000 ขึ้นไป
อืมอัพขึ้นไป 5 6 หมื่น 70,000 ค่ะ
นะมันถึงจะเห็นผลเพราะว่าบางทีลูกค้าถามเข้ามาในเพจเราดาว 5,000 ผ่อนเท่าไหร่คะอันนี้เราไม่ค่อยแนะนำลูกค้าให้ดาว
อืม ค่ะ
5,000 เนาะเพราะว่าพูดตรงๆว่าให้จัดเต็มไปดีกว่านะครับผมหรือว่าถ้าเกิดลูกค้ามีงบประมาณในการดาว
ใช่ใช่ ให้จัดเต็มไปเลย อืม
80,000 ดาว 100,000 150,000 อย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะเห็นผลยอดผ่อนที่มันลดลงมานะครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะคะ
ก็ตัวนี้แนะนำต่อนิดนึงนะครับสมรรถนะของ
ค่ะ
Mazda CX-3 นะครับ ถามว่าเป็นจริงๆอ่ะพวกช่วงลงช่วงล่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนรถเก๋งนั่นแหละแต่แค่ว่ามันเป็นแบบแนวแฮชแบ็ก5 ประตูนะแต่ว่าภายในเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกชนะทุกรุ่นอยู่แล้วนะ Mazda segment นี้นะครับผมตั้งแต่ปี
อืม
2015 ขึ้นมาชนะลูกค้าทุกรุ่นเลยนะครับผม
ค่ะอือหือ
คู่แข่งชนะลูกเขาเรียกว่าอะไรชนะคู่แข่งทุกแบรนด์
ถ้าเป็นตัวเหมือนแบบว่า
Skyactiv ขึ้นมา
Skyactiv ขึ้นมานะ
ใช่ครับบอกได้เลย
เป็นรถที่จะเป็นสไตล์เนี้ยอืม
ชนะหมดนะเพราะว่าได้ลองทดลองขับมาหลายรุ่นแล้วนะแต่ว่า
ชนะจริงๆนะ อืม
ก็ยังชอบ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ
มาได้อีก
ก็ยังชอบ Mazda ก็เลยทำ
วันนี้ก็เลยเอาทั้งสองคันมาไลฟ์เลย
ถูกต้องนะที่บ้านก็ขับ
อือหือ
Mazda ตัวน้องเองตัวผมตัวคุณแม่ก็ขับ Mazda กันหมด
ค่ะ ก็คือที่บ้านเขาจะเป็นสาวกมาด้าตลอดเว
ใช่เพราะว่าเราลองขับมาแล้วทุกรุ่นอย่างเงี้ยเราเทียบภายในเราเทียบอัตราการกินน้ำมัน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เราเทียบราคาเราเทียบเขาเรียกว่าอะไรอะ ออปชั่น
ค่ะ
บอกได้เลยว่า
อือหือ
ชนะ
ค่ะแล้วก็ราคาย่อมเยาราคาไม่ได้แพงนะคะ
ถูกต้อง ครับ
คุณได้ทั้งออปชั่นได้ทั้งปีใหม่ราคาถูกๆเอาไปใช้สัก5ปี6ปี7ปีเปลี่ยนอีกทีหนึ่งคุณก็ไม่ขาดทุนอืม
ค่อยเปลี่ยนใหม่ ถูกต้องถ้ามันเป็นแบรนด์แบบแบรนด์หลักนิดนึงเงี้ยบางทีบางรุ่นปีต่ำกว่านี้แต่ราคาเท่านี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วก็ดอกเบี้ยทั้งสองคันเลยนะคะคุณได้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ทั้งคู่เข้าป้ายแดงไหม
ใช่ เท่านะอันนี้คือดอกเบี้ยของป้ายแดงนะบอกก่อน 2.79 เนี่ย
อืม ใช่ อือหือ
เป็นดอกเบี้ยของป้ายแดงเลยนะครับลูกค้าผมส่วนวันนี้พัตเตอร์แล้วก็พี่มะเหมี่ยวนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ดูผมจนจบไลฟ์สดนี้นะครับยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ